วันนี้จะมาบอก ห้า วิธีสำหรับคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับตัวเอง หนึ่ง หำใหญ่ เขาว่าจะความจำไม่ค่อยดี สอง เวลาคนเรานั้น นั้น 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 นั้นอะไรวะ คืออะไร อะไร อะไรวะ แม่งเอ้ย เหี้ยแล้ว อะไรวะเนี่ย กูจะพูดอะไรเนี่ย
มาหลอกให้รักแล้วเธอก็ไป สนุกใช่ไหมที่ทำให้ฉันต้องเจ็บ สะใจเธอแล้วใช่ไหม ตาไปเธอพอหรือยัง รักที่
เรียนออนไลน์แล้วเจอแต่ปัญหาครับ
ก่อนเขาเรียนออนไลน์ผ่านแอป
เรียนออนไลน์จนหัวระเบิดมันทำให้เกิดอาการกุ้มจากบิดขี้เกียจจนตัวเอียงเพราะกลิ้งบนเตียงกำลังนุ่ม เคยเปิดกล้องไปและทำให้อาจารย์ดุ้งจากนั้นอาจารย์ก็ด่าทีถี่เพราะกินบะหมี่ต้มยำกุ้ง ตกกระจายอดีตคนสอนหงุดหงิดลูกศิษย์ทำใจแอบชอบอาจารย์จากใกล้สนิทคงจีบไม่ติดหมดสิทธิ์ทันใดอ่ะผมรักนะแต่บางครั้งหงุดหงิดใจเลยแอบบอกรักจนเขินอายอุ้ยตายตายลืมปิดไมค์อ่ะ
ตื่นมาคลิกใน